ว้าว อย่างเท่เลยครับ ว้าว เฟี้ยวมากฮะ นี่
เยี่ยมรถต่อคิวยาวเลยคุณค่อยๆเข้า
อย่างนี้เขาเรียกว่า hot rod ป่ะ
ครับ นี่เขาเรียกว่าคนบ้า
คนบ้าเหรอ
นี่ไม่ใช่คนดีสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับ ขอถ่ายวิดีโอนะครับพี่
เอาเลยครับ
อันนี้คือ hot rod เหรอ
ไม่รู้ต้องถาม
hot rod ป่ะพี่อย่างงี้
เป็นยานอวกาศครับ
ยานอวกาศ
ไว้ขับไปดวงจันทร์
อ๋อ นี่ to the moon นะ อ่า Moon Eye มันคือรถอะไรพี่มาทำรถเต่าเหรอครับ
รถเต่าครับรถเต่า
โอ้ รถเต่า รถเต่ามาทำมาแปลงเหรอพี่
ใช่ก็โหลดหลังคาเลาะซุ้มออก
โอ้หลังคาล้อซุ้มบ่อล้อใส่ล้อใหญ่
แค่นี้แล้วก็แล้วก็ แล้วก็แบบโหลดเตี้ยใส่ใส่ยางนะครับ
ไอ้เครื่องเดิมมาครับพี่
เครื่องเดิมฮะเครื่องแบบตัวพันพันสามแบบ ตัวตัวด้อยๆเลยอ่ะ
อ๋อ เครื่องเดิมแต่เน้นทรง แต่เท่นะเท่มากเลย
ใช่ครับน่าจะ ครับ
โหนี่ตัวเตี้ยมากเลย
ฮะ
ขับมานี่ไม่ติดเหรอพี่
ติดฮะ บ้างบ้างพอได้
<laughs> โอ้ ทำอะไรไปบ้างอ่ะพี่ข้างใน
ไม่ได้ทำอะไรฮะ
เดิมๆเหรอครับพี่
อ๋อมีก็เอาเอาเบาะมาใส่ก็พวงมาลัยหัวเกียร์
อ๋อนอกนั้นก็เดิม โอ้พวงมาลัยก็เท่พวงมาลัยของมูนเหรอ
ครับ
มูนอายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ ดูรายละเอียด รถคนบ้าเฮ้ย เพิ่งมาเหรอ
อืม
นี่ รถคนบ้าไหมพี่รอด
ฮะ
รถคนบ้าไหม
สุดยอดคันนี้
สุดยอดเลย hot rod hot rod
คือแก๊งนี้ไม่ธรรมดางานงานนี้ต้องสุดยอด
นี่หลังคาเป็นแบบหลังคาตลกไม่รู้ทำพี่วัดหรือเปล่านะ เอ๊ะจัดเลยครับ โอ้โห ดูท่อ ดูงานท่อเลย งานท่อโคตรมัน อือหือ งานท่ออย่างมันมากครับ ดุดัน ว้าว อันนั้นออกมาทีนะแบบนี้ ขับบ่อยๆอะรถติดคนอื่นด่า <laughs> ว่าดูไกลๆเดี๋ยวดูเป็นทรงดูเป็นทรง เป็นไงฮะรถ เพี้ยนไหม <laughs>
หมองเลยรถผมหมองเลย
รถรถหมอง นี่เราเขา นี่ โอเคตามนี้แหละฮะนี่สองใหญ่เลยสองใหญ่เลย งานท่อเท่มากเลยนะ
อ่าครับ
ท่อแบบว่าออกมาแบบดีอ่ะ
แต่ใช้งานน่าจะ ยาก
เตี้ยมาก
ถอยหลังน่าจะขึ้นติดเหมือนเดิม
อืม โอเคครับ
อ่าพี่โอเคโอเค
รู้เรื่องแล้วถ้าคนนี้สตาร์ทเดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน น่าจะขับยากนะ
ล้อตรงล้อตรงล้อตรง
เฮ้ยชนมันนะชนมันโอ้ยเหี้ยกับชน
ของอย่างเดียวนะพี่
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีนะคุณแบงค์ใจสุด
อ่าดีครับเดี๋ยวดูเขาออกตัวดีกว่า
ไม่หรอกมัน เขาเขาเข้ามาในครั้งนั้นนะ
ก็ เป็นรถที่